สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ก็ต่อจากครั้งเมื่อกี้ละค่ะ <laughs> เพราะเรายังอยู่ในชุดเดิมกันนะคะ กับพวกเราชาวโคโคโรค่ะ ช่องแกะกล่องกรมธรรม์ Insurance Unbox ค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราพยายามที่จะทำคลิปให้มันต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นเราอยู่เสมอ แล้วก็จะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้หายไปไหน เราอยู่กับทุกคนจริงๆ อยู่กับทุกคนเคียงข้างทุกสถานการณ์นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาชวนคุยในเรื่องของการที่ทำยังไงอ่ะอยากจะบางทีพอพูดเรื่องวางแผนการเงินโอ้ยมันนะยากจังเอาอย่างนี้ได้ไหมเรามาพูดกันเรื่องการสร้างของขวัญในอนาคตให้ตัวเองดีไหมนะคะแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันเนื่องจากว่าอาจจะคลิปนี้เราอาจจะปล่อยตอนช่วงตรุษจีนใช่ไหมคะฮู้
ใช่ค่ะ
พี่ว่าเนี่ยโบนัสจากปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็เงินตรุษจีนนี่แหละ
<laughs>
ขอโทษค่ะ
อั่งเปาอั่งเปา
เราต้องมาบริหารจัดการแล้วพี่คริสมองอย่างนี้นะว่าหลายๆคนนะคะเวลาที่ปลายปีที่แล้วตั้งใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะออมล่ะเดี๋ยวรอเงินโบนัสออกมาแล้วจะออมแต่พอเริ่มต้นปีขึ้นมาเนี่ยเงินมันอยู่ในมือเนาะอ่ะแผนการออมจากที่เคยตั้งใจไว้อะมันอาจจะถูกขยับไปเนื่องจากว่าเราเห็นอันนู้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากซื้ออันนั้นก็อยากลองนะคะทีนี้อย่าลืมค่ะว่าทุกครั้งที่เรามีรายได้เข้ามาขอให้ดึงออกมาออมก่อนแล้วค่อยไปบริหารใช้นะคะทำแบบนี้สม่ำเสมอมันจะเป็นนิสัยเป็นความเคยชินและเราจะแผนเราจะไม่ไม่เสียหายนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรายได้เราตัดออกมาให้เป็นเงินออมก่อนเสมอและการเริ่มต้นอะไรอะค่ะในช่วงปีใหม่เนี่ยพี่คริสว่าเป็นเอาอย่างนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่คนทั้งโลกอะเขาอยากทำอะไรเพื่อตัวเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของขวัญตัวเองในอนาคตกันนะคะเดี๋ยววันนี้อยากให้พี่น็อตกับพี่ขวัญช่วยแชร์เนื่องจากว่าพี่น็อตก็คนโสดเนาะนะคะเอาอยู่อย่างเงี้ยเออเอ๊ะอยู่อย่างนี้ฟังดูไม่ดีเลยเออตอนนี้โสดอยู่นะคะนะอ่ะนะคะในส่วนของพี่ขวัญเนี่ยก็มองเป็นในในมุมของคุณพ่อนะคะที่ดูแลครอบครัวนะเรามาฟังซิว่าวิธีการของคนสองคนเนี้ยเขาคิดยังไงนะคะในการวางแผนเรื่องพวกขอพี่น็อตก่อนเลยละกันค่ะอยากฟังว่าในมุมของคนโสดในมุมของคนวัยสามสิบกว่าแล้วก็เป็นนักลงทุนด้วยเป็นผู้บริหารในบริษัทด้วยสิ่งเหล่านี้ค่ะเตรียมการไว้ยังไงบ้างมีวิธีการยังไงคะพี่น็อต
เดี๋ยวอย่างแรกขอออกตัวก่อนว่าไม่ได้โสดนะฮะ เดี๋ยวแฟนงอน
อืม
คือ คือว่า คือผมเนี่ย ก็เอาจริงๆไม่ได้คิดจะมีลูกนะเพราะผมเป็นคนที่รักอิสระ นะที่ผ่านมาเนี่ยก็ คิดแต่เรื่องของความอิสระในการใช้ชีวิตในการ เป็นอยู่เนี่ยนะฮะ ก็มีวันหนึ่งไปคิดเรื่องของชีวิตหลังเกษียณ ก็มานั่งคำนวณว่าเราอยากจะมีเงิน สักเท่าไหร่ณวันที่เราอายุห้าสิบห้าหกสิบเนี่ยนะปรากฏว่าผมคำนวณมาประมาณร้อยยี่สิบล้าน เออ <laughs> ซึ่งเหตุผลนะเหตุผลก็คือว่าหนึ่งคือผมอยากอยู่อย่างสะดวกสบาย สองคือ เอ่อผมไม่รู้ว่าผมจะต้องป่วยเท่าไหร่ ผมถ้าผมป่วยผมจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ผมไม่รู้เลย รู้ไหมว่าร้อยยี่สิบล้านเนี่ยหกสิบล้านเนี่ยคือผมเผื่อไว้เผื่อผมป่วย มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยแหละมาศึกษาเรื่องประกัน เออเพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องของขวัญในชีวิตในอนาคตก็คือว่า อิสระอิสรภาพ ทางการเงิน แล้วก็ในความเป็นอยู่เนี่ยนะคือของขวัญที่ดีที่สุดละในในความรู้สึกของผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องของประกันแล้วผมก็เลยเริ่มวางแผนการเงินว่า ในณวันที่อายุสี่สิบห้าเนี่ยผมจะต้องมีเงินก้อนใหญ่ ไม่ใช่ก้อนเล็กๆด้วยนะก้อนใหญ่ออกมาก้อนหนึ่งเพื่อจะดูแลสุขภาพของผมต่อไปถึงอีกสิบห้าปีข้างหน้าจนกระทั่งอายุหกสิบซึ่งวันนั้นผมอาจจะหยุดหยุดทำงานแล้วก็ได้ แล้วพอผมหกสิบปุ๊บผมต้องการเงินอีกก้อนหนึ่งมาดูแลผมต่อไปเพราะว่าผมต้องการมีประกันสุขภาพตลอดชีวิตจะแปดสิบ เก้าสิบ ก็แล้วแต่สมมุติว่าอายุผมเกินหกสิบแล้วเนี่ย ปีนะปีที่ผมอายุหกสิบเนี่ยผมเชื่อว่าประกันสุขภาพผมอาจจะเกือบแสน เอ่อตอนนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้วการจ่ายเงินค่าประกันสุขภาพเกือบแสนเนี่ยเราไม่ทราบหรอกว่าสถานะตอนนั้นเราเป็นยังไงแต่ถ้าเราเตรียมไว้ตั้งแต่วันเนี้ย อีกสิบห้าปีอีกสามสิบปีข้างหน้าเราจะได้ของขวัญนั้นแน่นอน เพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบโอ้ยเวอร์เนาะว่าจะใช้อะไรกันตั้งหกสิบล้านคิดดูนะฮะเดือนละสมมติว่า สมมติว่าจะใช้ชีวิตในในเมืองนะในเมืองหลวงสมมติเดือนละหนึ่งแสนบาท เดือนละหนึ่งแสนบาทเนี่ยถ้าใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายเนี่ยผมว่าก็เกือบเกือบแสนนะ แล้วหนึ่งปีอ่ะเราใช้หนึ่งล้านสองแสนสิบปีสิบ สิบปีก็ยี่สิบสี่ล้านเนาะแล้วถ้าผมมีอายุสามสิบปีหลังเกษียณอ่ะ ก็เจ็ดสิบสองล้านนะอ่ะผมตอนนั้นผมอาจจะไม่ได้คิดว่าจะอยู่ถึงเก้าสิบนะ แต่ว่ามันอย่างน้อยมันก็คือหกสิบล้านแล้วไหนจะเงินเฟ้ออีกอ่ะเงินเฟ้อปีละสามสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
ยังไงก็ถึง
โอเค ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเตรียมไว้ อยากได้ว่างั้นเถอะหกสิบล้านแต่อีกหกสิบล้านฝั่งในค่ารักษาพยาบาลเนี่ยให้ประกันเป็นผู้ดูแลไป
ครับ ใช่
นะคะทีนี้เนี่ยวันที่เริ่มเนี่ยค่ะพี่น็อตมาเริ่มจริงๆเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
สามสิบหก <laughs> ครับ
อืมสามสิบหก นะคะ ซึ่งพอมาเริ่มตอน สามสิบหก เนี่ย ก็ยังถือว่าโอเคมากนะ ค่ะ อันนี้ก็อ่ะแชร์กันไปนะคะ ให้ในส่วนของพี่ขวัญล่ะคะ ในมุมของคุณพ่อ พี่ขวัญนี่คือลูกสองคนเนาะ ปัจจุบันนี่คือ
ครับ อืม
อ่า กี่ขวบกันบ้างแล้วคะ ทั้งสองคน
อ่าสิบห้ากับสิบสามก็อยู่ในวัยมัธยมต้น ในมัธยมมัธยมต้น
อืม ค่ะ ปัจจุบันพี่ขวัญอายุเท่าไหร่เอ่ย
ไม่บอกได้ไหมสี่สิบห้าแล้วครับ
อ่า สี่สิบห้า โอเคนะ อายุ สี่สิบห้า นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ อ่า อยากจะถามว่า หันมามองเรื่องแผนการเงินที่แบบ เฮ้ย ต้องวางแล้วเนี่ย สำหรับกับตัวเองนะ จากประสบการณ์ตัวเองเลยเนี่ย มารู้สึกได้ตอนไหนว่า เฮ้ย ไม่วางไม่ได้
เอาจริงๆก็คือช็อกช็อกเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วในยุค pandemic นี่เองนี่คือข้อเท็จจริงคือเราเป็นพนักพนักงานประจำคือ
ค่ะ
อ่ารับเงินเดือน มาตลอดชีวิตแล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าเป็นตามลำดับขั้นนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ก็พอรู้ว่ามีมีเงินเข้ามาทุกเดือนเราบริหารจัดการได้เราปรับวิถีชีวิตให้มัน น้อยกว่าเงินที่เข้ามามันก็จะเหลือ นะฮะแต่พอเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ไม่ได้คาดฝัน ก็คือในช่วงสองปีที่ผ่านมาซึ่งหลายๆคนก็อาจจะท้าทายเหมือนกัน เรามีเงินเก็บบางส่วน นะฮะแต่พอมันไม่มีอะไรเข้ามาเลยเดือดร้อนละมันก็จะลดลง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 เรื่อยๆตอนนี้ก็ทำให้ให้ให้ตระหนัก นะครับเรื่องของสุขภาพก็ไม่ได้เคยที่จะมีประกันส่วนตัวเพราะว่าได้สวัสดิการของบริษัท แต่พอตรงนั้นไม่มีปุ๊บมันก็จะถอยมาเป็นสวัสดิการสังคม ซึ่งก็ถือว่ายังมีแต่ว่าอยู่ใน คุณภาพพื้นฐาน ถ้ารับได้ก็รับแต่ถ้าเราเรารู้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจากความคุ้นเคยที่เรามี ก็เลยก็เลยเป็นเป็นเป็นจุดประกายที่เราต้องมาทบทวนก็มีโอกาสได้เข้ามาเจอธุรกิจประกัน ก็เลยทบทวนสังคายนายกใหญ่นะฮะก็ยังโชคดีที่มีเงินก้อนอยู่แล้วก็ได้จัดสรรได้ allocate ลงไป ใน สองสาม ส่วน สำหรับตัวเอง นะเรื่องของสุขภาพนะมีวงเงินเหมาจ่าย พอทันทีที่เรามีเนี่ยเราอุ่นใจขึ้นมาเลยมันเกิดความอุ่นใจขึ้นมา อันที่สองก็คือทำประกัน ออมทรัพย์ระยะยาวหนึ่งก้อนนะฮะเรารู้แล้วว่าในอนาคตอีก ยี่สิบปีเราจะมีเงินออกมาก้อน ก็อุ่นใจที่สอง สุดท้ายคือเราทำประกันบำนาญเพื่อเพื่อบริหารภาษีด้วยสองแสนหลังนะฮะ แต่ปรากฏทันทีที่ทำเราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาอีกว่า ตั้งแต่ห้าสิบห้าจนถึงแปดสิบห้าเราจะมีเงินออกมาทุกๆปีทุกๆปียังเป็นเป็นเริ่มต้นนะเป็นพื้นฐานแต่เรารู้แล้วว่าอย่างน้อยถ้าเราปรับวิถีชีวิตลงเราไม่ตายเราไม่อดตายเพราะมันจะมีเงินออกมาถึงแม้ว่าเราจะไม่มีรายได้ก็ตาม ครับ
นี่ก็คือพูดถึงในเรื่องของของขวัญตัวเองในอนาคต แต่หลายคนก็จะมองว่าพี่ อยากออมสั้นๆ ผู้เคยได้ยินไหม
ค่ะ
สั้นที่สุดเท่าไหร่ นี่เขาก็เพิ่งคุยมานะ ทุกคน แต่อยากได้สั้นที่สุดเท่าไหร่เนาะนะคะ ทีนี้มานั่งคุยกันเขาให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงอยากออมสั้นๆ
เหตุผลก็คือขี้เกียจจำพอแผนยาวเนี่ยมัน มันมันอีกนานเนาะกว่าเงินมันจะออก ก็เลยแบบขี้เกียจจะจำว่าเมื่อไหร่มันถึงจะส่งส่งหมดแล้วก็มันจะเป็นตัวเลขกลมๆที่ชัดเจนเลยว่า อ่าวางล้านหนึ่งจะได้สามหมื่นต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่
โอเค
ก็พยายามที่จะอธิบายว่าว่าในการในข้อดีของการวางแบบยาวๆมันเป็นยังไงนะคะ
ทีเนี้ยค่ะ เวลาที่เงินเนี่ยเราวางระยะยาวเพราะอะไร สมมุติว่าเราอายุ สามสิบ เราวาง ยี่สิบ ปี อายุ ห้าสิบ เองนะ จบละ อายุ ห้าสิบห้า เงินออกมาก้อนหนึ่งละ ห้าสิบห้า ให้นึกถึงนะ อาจจะอายุน้อยกว่าพ่อแม่เรานะปัจจุบันด้วย แต่เรามีเงินเกษียณออกมาแล้วก้อนหนึ่งอะค่ะ เออ ทีเนี้ยการที่เงินออกมาเร็ว สมมติเงินออกมาตอน สี่สิบห้า ออกมาตอน สี่สิบเจ็ด คือพี่ตอนเนี้ย คือออกมาทำไม พี่ยังทำงานได้อยู่เลย เพราะฉะนั้นเงินเกษียณอย่าเพิ่งรีบออกมา เก็บไว้ก่อน ฉันยังไม่ใช้ เพราะฉันยังไม่ได้เกษียณ ตอนนี้ใช้แรงทำงาน ใช้เงินทำงาน ควบคู่กันไปได้ แต่เดี๋ยวพอถึงวันหนึ่งอะค่ะ เงินที่ทำงานอยู่จะไปหยุดรอคอยเราที่วันที่เราเกษียณ
ครับมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับเมื่อเช้า พี่พี่ชายซื้อข้าวมันไก่มาให้ทานอาหารเช้าผมก็ถามว่าเอ้ยหน้าหน้าแบงก์กรุงไทยตรงตลาดน้ำพุหรือเปล่าพอดีผมอยู่จันทบุรีครับวันนี้ บอกใช่โอ้โหมันตั้งแต่ผมอายุสิบแปดแล้วนะ นี่สิบเก้าปีร้านข้าวมันไก่เนี่ยยังอยู่อ่ะพี่แล้วมันแป๊บเดียวอ่ะสิบเก้าปีอ่ะแป๊บเดียวจริงๆนะ
นะ ใช่ไหม
เออ
อีกปีเดียวเนี่ยแผนเขาจบเลยนะ
อืม
แผน
ใช่ ใช่ผมก็ตกใจโอ้ข้าวมันไก่มันยังอยู่อีกอ่ะ
ค่ะเพราะนั้นเนี่ยแผนการเงินนะคะ
เออ
ของ Allianz เองจะมี สิบห้าทับหก สิบแปดทับสิบ ยี่สิบสองทับสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าทับยี่สิบ นะคะ สิบแปดทับสิบ ก็คือออมเงิน สิบ ปี เงินออกปีที่ สิบแปด เนาะ ถ้าสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ปลายๆ ห้าสิบ ต้นๆ แผนนี้ไม่แย่นะคะนะ แล้วก็ ยี่สิบสองทับ เอ่อ สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ สี่สิบ ต้นๆ สามสิบ ปลายๆ ก็ยังดูน่ารักอยู่เนาะ ยี่สิบห้าทับยี่สิบ อะ จริงๆ ตัวพี่คริสเองก็ทำแผนนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นเงิน เงินก้อนนี้ของพี่คริสไปออกตอนอายุ เจ็ดสิบสาม ค่ะ แต่ถามว่า
สิบสามไม่เคยยังวิ่งปลออยู่เลยผมว่า
ถูก
ใช่ไหม
พี่ก็อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พูดเลยว่า
อืม
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเราตายแล้วเงินยังไม่หมดอะ มันโอเค แต่มันจะน่าสลดคือเงินหมดแล้วเรายังไม่ตาย
เงินหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้แก่ คำนี้หยาบไหมอ่ะ แต่เอาพูดเถอะ แก่คือให้เราเกษียณแบบสุขเกษมอะค่ะ ไม่ต้องมานั่งรอว่าท้ายที่สุดแล้วลูกจะมาให้เราเงินเราไหม เออ แต่ละเดือนลูกเขาจะส่งมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ทุกคนเขาก็มีชีวิตของเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนของเราเองในวันนี้เนี่ย เราจะไม่เป็นภาระใครในวันข้างหน้านะคะ โอเค อันนี้นะคะ แผนที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ แผนยาวเนาะ ให้มันชัดเจน นะ ว่าเราต้องการให้เงินมันออกตอนไหน เราออมไว้เพื่อเกษียณจริงๆนะ เป็นตัวเลขที่แน่นอน นะคะ แน่นอนก็คือว่าสามารถจะรู้ได้ว่ามันจะออกมาประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าแต่ถ้าเกิดเราไปใส่ในการลงทุน อันนี้ไม่ได้ ว่าคนลงทุนนะ แต่มันก็อาจจะมีขาดทุนกำ- กำไรเราไม่รู้เนาะในวันนั้นนะคะ แต่อันนี้คือแน่นอนนะคะ แล้วก็แผนนี้ต้องเป็นแผนที่จับต้องได้ เนาะ คือไม่ใช่บอกเออฉันอยากจะได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจากประกัน เดี๋ยวนะ ใจเย็น อ่ะ เอาเรื่องจริงก่อนว่าในวันที่เกษียณเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ แล้วเรามาวางแผนกันนะคะ ให้มันจับต้องได้ และถ้าเกิดมันยังไม่สามารถที่จะไปแตะตรงนั้นได้เนี่ย เราเริ่มต้นกันก่อนไหม ด้วยจำนวนเงินที่เท่าไหร่ที่เหมาะสมก็มานั่งคุยกัน และท้ายที่สุดนะคะ มันต้องมีระยะเวลาเป็นตัวกำหนด ไม่ใช่เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เราก็รู้แล้วนะคะว่าอันนี้แผนนี้เราเก็บสิบปี อีกแผนนึงเราเก็บสิบห้าปี เพราะว่าเราจะให้เงินออกมาช่วงอายุเวลาที่ต่างกัน หกสิบห้า ฉันจะมีก็ออกมาก้อนหนึ่ง แล้วก็หกสิบแปดก้อนหนึ่ง เจ็ดสิบสาม อีกก้อนหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะมองเห็นภาพกันได้ง่ายขึ้นนะ
ผมมีอยากเสริมนิดนึงฮะ
เชิญค่ะ
คือเมื่อสักครู่พี่คริสพูดมาคำหนึ่งนะครับว่า การันตีเงินต้นอย่าลืมนะครับเงินออมในฝั่งประกันเนี่ยการันตีเงินต้นวันนี้ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อ แอล ที เอฟ นะ ลบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะแยะนะฮะ คิดว่าคนที่อยู่ในยุคเดียวกับพวกเราเนี่ยเข้าใจนะเรื่องของคำว่าการันตีเงินต้นเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ ก็พรุ่งนี้มะรืนก็จะเป็นวันตรุษจีนแล้วเนาะถ้าคลิปนี้เราได้ปล่อยออกไป เมื่อฟังแล้วเห็นความสำคัญแล้ว และได้รับอั่งเปาแต๊ะเอียแล้ว ออมเถอะค่ะนะคะ ถ้าไม่รู้จะออมที่ไหนที่พวกเรานี่แหละค่ะ นะคะ
<laughs> ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ